ต้องทำต้องอยู่เซ็นอะเข้าใจไหมไปทำธุรกรรมอะไรเงี้ย หรือว่ารายงานการประชุม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนสรุปคน final อะ อืมแล้วก็บ้านพักคนชราที่พ่อเราทำอยู่อย่างเงี้ยเราก็เป็นกรรมการอย่างเงี้ย มันเลยไปไหนไม่ได้อะ อยากไปเกาหลีค่ะ ฮานาน่ารักขอบคุณนะพี่โอเอสแซมพู อืมมาชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้ ตอนเด็กๆถ้าให้เล่าเรื่องหนูนี่หนูเหมือนละครไทยน้ำเน่าเลยของแท้เลย ใช่ อืมคนเลี้ยงหนูเป็นคนเอลเอน่าจะบอกให้พี่เลี้ยงนะอะขอบคุณหัวใจค่ะคนเอลเอหมายถึงคนร้อยเอ็ดเด้อ ตอนแรกเป็นคนพม่าก่อน คนพม่าสอน ตอนแรกเป็นคนพม่าภาษาไทยหนูเป็นพม่ามากตอนแรกอะตอนแรกเราก็ตอนเด็กๆกับพูดภาษาพม่าได้ก่อนนะจำเขาบอกว่าหนูพูดสวัสดีเป็นภาษาพม่าได้ก่อน เมียนมาอืม แล้ว แล้วหลังจากนั้นอะ ตุ๊ก ขอบคุณตุ๊กตาหมีนะน่ารักจังอยู่หัวแม่งเลย ขอบคุณค่ะ เออมิงกะลาบาคืออยู่ดีๆเราได้แบบภาษา พม่าก่อนแล้วก็หลังจากนั้นพอเปลี่ยนพี่เลี้ยงเป็นคนไทยแต่ตอนนั้นไม่รู้จังหวัดอะไรนะแล้วเราก็ไปสนิทกับวินมอไซค์กับร้านส้มตำซึ่งในซอยคือเมื่อก่อนหนูอยู่รัชดาใช่ไหมในซอยอะหนูจะไปร้านส้มตำร้านนั้นแล้วก็จะขอน้ำตาลปี๊บเขาทุกครั้งเลย ไม่รู้ทำไมไม่กินหวานแต่ชอบกินน้ำตาลปี๊บแล้วเขาจะตักมาให้หนูแบบครึ่งช้อนนะแล้วก็ป้ายให้หนูอะหนูก็จะน้ำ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 แล้วก็ไปคาฟูเกิดทางคาฟูไหม อูตาเบราบิมค่ะคืออะไรอะ ฮ่าชื่อดึงดังเออ ฟักลูกเบียร์เขาเลยอย่าปักกดใจมานี่ดิ อ๋อ อ๋อแล้วฉันก็ถ้าทุกคนรู้ถ้าฉันบอกโซนไปแล้วทุกคนจำจัสโก้ได้อะ เออ นั่นแหละฉันอยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนอะ จัสโก้คาฟู อ่าคนไม่รู้จักกรุงเทพงงแล้วอะดิ ใช่ ก็เลยมันแล้วเราก็ล้ม พ่อกับพ่อเราก็ล้มละลายเหมือน feel ล้มละลาย ก็เลย มาตั้งตัวใหม่ที่พุทธมณฑล ด้วยหนี้หลัก หลายหลายสิบล้านนะครับ จนมาถึงวันนี้นั่นแหละ มีแต่ ทรัพย์สินแต่ไม่มี เงินสดครับไม่ได้รวยครับ ครับผม นะครับ ไม่ได้รวยครับ อะจบ อยากรู้อะไรอีก เปิดสาขาเพิ่มไหมตอนนี้ยังลงทุนไม่ได้ตัวบริษัทนางรู้สึกว่า percentage มันไม่สามารถพัฒนาได้นะต้องมากกว่านี้ มีพี่น้องไหมมีค่ะ ฮานา super shy super shy หนูรู้จักแต่เอซุปเปอร์ชายซุปเปอร์ชายผู้จัดการอัมพัชรภาซุปเปอร์ชาย กลับเกาหลีบ้างไหม อืม ถ้าล่าสุดที่เพิ่งกลับคือปีครึ่งที่แล้วอะ ร้านอาหารชื่อแทคัง สระเอทอทหารคอควายไม่หานากางองูนะ มาเปิดกินได้ทำอาหารเองนะสอนเชฟเองทุกอย่าง ทำเอง ถ้าอันไหนเพี้ยนๆคือพ่อเราเข้าไปแก้ แต่ว่า เมนูทั้งหมดคือหนูนั่ง ทำตอนโควิดไปมัคครูแล้วก็ไป ซื้อของใส่แมสช่วงนั้นใส่ถุงมือแล้วก็ทำเองแต่ละเมนู3 เดือนแล้วก็มาเริ่มขาย ทุกเมนูคือฮาน่าทำเองก่อน โอ้ยหนาว ไม่ใช่หนาวร้อนพูดผิด ฮาน่าพูดได้กี่ภาษาไม่รู้อะจริงๆภาษาจีนก็ไม่ได้เก่งก็พอได้ ไม่ถึงพอพูดคุยได้แต่พอเขาพูดยาวๆมาปั๊บอะนางแบบว่า那你是哪国来的啊？是的吧？好的吧？是是来了，告诉我你上，你上我们国中就那么那หนูก็จะไปฮะ对了对好好了อะไรก็ใช่ไว้ก่อนนะเหมือนพี่เต้าหู้อะใช่ ใช่ ใช่ ถ้าเขามาอย่างเงี้ย โอเมรู้จักสิ คุณยายหนูพูดเพราะว่าคนชลนำโดจังหวัดชลนำโดคือภาคใต้ใช่ไหมเขาจะชอบพูดกันอือเมอือเมโอเมอย่างนี้ ใช่ ต้องใช่ไว้ก่อนใช่ใช่ นี่ก็หา对了ถูกต้อง对了 yes yes no okay ไปก่อน มีที่จอดรถมีครับผม มีหลังคาให้ด้วย อยากดูตอนนี้ไหมล่ะพาเดินดูไหมล่ะ เกาหลีกับไทยที่ไหนน่าอยู่กว่ากันไทยค่ะ สำหรับหนูนะ โอ้ทุกคนไม่อยากไปร้อนเนาะดูเวลาด้วย เกาหลีค่ะ เกาหลีแท้100%동해 물과 백두산에 พ่อเป็นคนชลนัมโดแม่เป็นคนอันดง ฮีฮ่า เพลงชาติเกาหลีครับ ฉันใช่เกาหลีฉันใช่เกาหลี อธิบายเป็นรอบที่ล้านลูก นี่ โดดเจอเทควันโดอ่ะ เฮ้อ เอาไหมล่ะ เกาหลี 안녕하세요. 저의 이름 정한입니다. 저는 한국 사람이고 한국에서 태어났는지는 모르겠지만ตุ๊กตาหมีน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยหยิบหัวแม่งเลย 전 100% 한국인이고요. 저는 왜 한국인이라고 얘기를 하냐면 저희 엄마가 안동 사람이고 저희 아빠가 전라남도 사람이고 저희 사촌, 사촌, 팔촌 다 한국에 있어요. 저만 여기 태국에 있는 건데 그리고 태국 학교 다닌 것 뿐인데 여기에서 제가 있잖아 태국 사람이라고 하는 게 저는 너무 어이가 없고요. 얼탱이가 없고요. 그래서 제가 지금 한국말 해봤자 못 알아듣잖아요. 근데 이래놓고 있잖아. 내가 만약에 태국말 잘하면 또, 한국 사람은 또, 너, 한국 사람 맞습니까? 이렇게 물어보고. 그리고 태국에서는 또, 아, 너는 한국 사람 아닌 것 같은데, 이러고. 그럼 전 어디 사람이에요? อ่ะใช่ใช่ไว้ก่อนนะ นะ ใช่ใช่ไว้ก่อนนะ อ่ะ เออ มี อ่าはじめまして皆さん。私名前は花です。私の韓国人です。今は私、あ私の、私は、タイ、タイ語に、タイ語に、タイにしています。あ、เป็นคนญี่ปุ่นได้ไหมคะญี่ปุ่นญี่ปุ่น ต่อไป大家好，我叫陈安，我是韩国人，但是在现在我是在泰国，我可以说泰文，我可以说韩文，我可以说一点点的日文、日语。谢谢你们啊！ฉันเป็นคนประเทศอะไร Hello guys, my name is Hana. I'm a Korean living in Thailand. Actually, I can speak Thai and English and a little bit of English. No, not a little. I think a lot of English and a lot of Thai, and I can really speak Korean because I'm a Korean. And actually, I can like speak a little bit of Chinese and a little bit of Japanese. So, so, so Bonjour, ça va? Ça va? Si mesi mresi จิงซาลูวิตงกา กาโซฮงเซงโซคลคลงคลาเซคุรุซังคาคริซบาเจวุงโซ นี่พูดมั่ว เป็นไงล่ะ ไม่รู้ก็ฟังไม่ออก ฉันพูดมั่วเมื่อกี้อะ เมื่อกี้พูดมั่ว รู้ปะเนี่ย เม็กซิโก ได้ Hola mexicana ลาตามาอตริกา ลากาโตโกนาออเตสกาสุปามปะเลเก ลาตามาอัตโก คองกราตาโอเซสมามิสกาซิบาวิวุซูรกังกรา อ่ะ อ่ะ แน่จริงปะล่ะ ฉันคนประเทศอะไร ฉันคนประเทศอะไร สิงเส้นเจ้าหวังต้องปักไว้อ่องสังหลังกันหลังเต หวังสังมันปักเมีย ฮ่า คนประเทศอะไร คนประเทศอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่าน เฮ้ย อีหลาอีหลาชื่อฮาน่า บ่แม่นคนเกาหลีเด้อเป็นคนชัยภูมิ พอใจบ่ โตพอใจยัง พอใจยัง อ้ายอู้กับเมืองบ่จ้างเจ้า อู้กับเมืองบ่จ้างเลย เฮ้ออุ้ย อุ้ย อุ้ยพร อุ้ยพรระวังนะ ระวัง ระวังปอกกระเด็กเด้อ เออ เด้อมาจากไหน ระวังปอกกระเด็กนะ โอ้ ล้ำขนาด ล้ำแต่แท้ อืม ภาษาอะไร เอาภาษาอะไร คนประเทศอะไร แกล้งตายไหมเป็นนะ ปีเบ้า ลบบาน ลบบาน เฮ้ย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง อีสาน แม่น แต่ว่าคนเหนือคนอู้เหนือได้จริงๆอะจะฮู้ ฮู้ว่า ป๊อกกระแดกแปลว่าอะไร แล้วก็จะฮู้ว่าเฮ็ดห่าคืออะไร จะฮู้ว่าถ้วยตะไลแปลว่าอะไรถ้วยตะไลคุณฮู้จักกะ ฮู้จักกอ ฮู้จักคือคุณคือคนเหนือค่ะ คนบอกฮู้จักคือคุณบอกฮู้จัก คระแม่ให้พูดคระแม่กองตรองอะพูดได้แกล้วอะเป็นคนไทยก็บอกว่าเป็นคนคระแม่พูดอะไรก็ให้เป็นคนประเทศโน้นคนประเทศเนี่ย ใครจะประทวนล่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้อะ เอ้าเป็นคนเหนือเหรอบอใช่ค่ะคนเกาหลีใต้ คนเกาหลีใต้อะ เกาหลีใต้ค่ะเกาหลีใต้ทุกคนฮาน่าเป็นคนเกาหลีใต้หนูต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนทุกคน พลังคนไทย มีมีมี มีน่าน่ารักน่ารักน่ารักจุงน่ารักจุง ขอบคุณมากมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเกลือเกลือ พลังคนไทย สู้สู้ ขอบคุณค่ะ ชอบสวัสดีค่ะชื่อฮานะค่ะชอบกินพุพาพงกะหรี่อร่อยมากๆเลยไม่ใส่ผักชีนะคะ ไม่ใส่ผักชี โอ้อมโอ้ โอ้อมโอ้โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทำไม ด่าภาษาไทยไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า ไม่ด่ามันมีคำด่าเยอะจริงๆอะแต่ว่าตอนนี้ช่วงเวลานี้เด็กน่าจะดูเยอะไม่เอา อ๋อเดี๋ยวไปเรียนวะ คนเกาหลีค่ะคนเกาหลีค่ะเกาหลีเกาหลีคนเกาเกาหลี ปังปังปังกากาลามังซักผ้า ไพ่กันไพ่กันทุกคนไพ่กัน แชร์ภูมิบ้านโตฝนตกก่อ กรุงเทพบ่ตกดิ อากาศดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะผู้พี่ ขอบคุณค่ะงองนูงนองนู งองนู ขอบคุณหัวใจนะ ขอบคุณอุ้มใจโยนแม่งเลย ไม่ใช่หมูกระทะกับปิ้งย่างเกาหลี ปิ้งย่างเกา Korea บาร์บีคิว Korea บาร์บีคิว แมวน่ารักจัง Korea บาร์บีคิวร้านแค่คังนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เลิกปัญญาอ่อนก่อน เอาเป็นว่าหนูกำลังทำโปรเจกต์พอดีมีโอกาสที่นายทุนเข้ามาสนับสนุนฮาน่านะคะ เขาทำบอยแบนด์มาแล้ว ซึ่งตอนนี้ member ของเขาก็คือแทบจะไม่เหลือแล้ว แต่ว่ายังเหลืออยู่3คน ทีนี้ฮาน่ามีโอกาสได้ที่จะ rebrand วงนะคะ ในตอนนี้กำลังรับออดิชั่นและหลังจากนี้หนูจะมีโอกาสเพียงแค่5เดือนเท่านั้น 5 เดือนสุดท้ายของ member นี้ที่ยังเหลืออยู่ และ หาคนใหม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใคร อยากที่จะมาเป็น ไอดอลหรืออยากลองเป็นศิลปิน แนะนำให้ทุกคนทำคลิปนะคะ ก็คือขอคือร่วมกิจคือร่วมออดิชั่นได้ด้วยการทำคลิปใน TikTok พูดชื่อนามสกุลน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ ร้องเพลงแล้วก็เต้น ขอคนที่พร้อม เพราะว่าเราจะเริ่มการเดินสายงานทันทีหลังจากที่ได้ member ถ่ายโปรไฟล์ปั๊บ เรามี stage ที่สยามรอเลย นะคะทุกคนก็ฮาน่าไม่ได้พูดเล่นนะคะ อันนี้คือไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์ TikTok ใดๆทั้งสิ้น คือจะทำเพื่อ วงการ T-pop วงการ T-pop ไทยจริงๆ ยังไงก็ฝากทุกๆคนเข้ามา ออดิชั่นได้ให้โอกาสทั้งหมดทุกคน แต่จะบอกว่ามีท่าเต้นและเพลงเรียบร้อยแล้ว คือเพลงแบบบางเพลง DJB DJB รู้จักใช่ไหม เป็นคนแต่งให้ แล้วก็มี choreograph ท่าเต้น performance วงนี้โหดมาก ใช้คำว่ายาก นะคะ ยากจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องการคนที่เต้นได้เป็นหลักนะคะ ยังไงก็ ฝากทุกคนมา ออดิชั่นนะคะ ก็ ในคลิปใน TikTok นะ ทุกคนสามารถโพสต์ได้เลยนะคะ ก็พูดชื่ออายุน้ำหนักส่วนสูงเสร็จแล้ว ร้องเพลงแรปได้แรปแล้วก็ แล้วก็เต้น ขอคนที่พร้อมเพราะหลังจากนี้1เดือนหรือไม่ก็3อาทิตย์ ทุกคนจะต้องได้รับท่าจาก รุ่นพี่ก็คือวงmember ในวงเก่า เราจะ rebrand วงนี้ แล้ว เราจะเอาทุกคนมาเรียน มาฝึก แล้วออก stage เลย เดินงานเลย เพราะฉะนั้นใครพร้อมมาได้เลยขอ แค่นี้นะคะ ก็ติด #Hana Entertainment มีที่พักให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนเรื่องของรายได้ เรา ยังการันตีให้ไม่ได้เพราะนี่คือโอกาส5เดือนสุดท้ายหากว่ามีกำลัง จากทุกคนมาช่วยเรา เช่นทุกคนช่วยกันไป support คนในวงของฮาน่า วงที่ฮาน่าดูแล T-pop ในประเทศไทยเนี้ยหนูอยากให้มันออกมาดีเหมือนกัน ก็ถ้าทุกคนช่วยกัน support เด็กๆที่อยู่ในค่ายของ Hana Entertainment จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนเด็กๆคนนั้นแต่หนูก็รู้ว่าเด็กๆของแต่ละคนแต่เด็กๆของหนูเนี่ยเขาก็ต้องตกคนได้เขาก็ต้องมีศักยภาพพอที่จะทำให้ทุกคนชอบได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับดวงแล้วแหละ มันอยู่ที่ชะตากรรมของแต่ละคน แต่หนูได้รับโอกาสมาจากผู้ถือหุ้นเก่าแล้วก็เจ้าของบริษัทเก่าว่าให้โอกาส5เดือนกับ จำนวนเงินประมาณนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เราดำเนินการตรงนี้ต่อ แล้วถ้าหากว่าเราทำตรงนี้ต่อไปได้ เราก็จะเปิดวงนี้เป็นในนามของฮาน่าและเปลี่ยนย้ายบริษัทเป็นของฮาน่าค่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่เปียวใบหยกสวัสดีค่ะ ก็ อย่างที่บอกก็คือตอนนี้ฮาน่ากำลังจะเข้าไปทำคือความฝันของฮาน่าคืออยากเป็น CEO ไม่สำคัญอยากเป็น คนทำค่ายไอดอลค่ายเพลงอยู่แล้ว ซึ่งรอบนี้มีโอกาสที่ได้ทำมีผู้ใหญ่ให้โอกาสที่จะทำซึ่งฮาน่าอยากทำจริงๆนะคะ ก็หวังว่าแต่ละคนที่เข้ามา ที่จะเข้ามาอยู่ใน Entertainment ของฮาน่าก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย ก็ เราสู้ไปด้วยกันในวงการ T-pop ไทย ในเวอร์ชันที่ฮาน่าจะได้ลองทำตอนแรกฮาน่าคิดว่าจะได้ทำตอนอายุ 30-40 แต่ว่าโอกาสมันมาถึงนะตอนนี้ก็อยากให้ทุกคน สำหรับผู้ชายเด็กๆผู้ชายที่มีความสามารถอยู่แล้ว หรือผู้ชายทุกๆคนท่านผู้ชายทุกๆคนผู้หญิง LGBT ไม่ได้ผู้หญิงไม่ได้ผู้ชายเพศชายนะคะแล้วก็เป็นเพศไหนก็ได้ ไม่ fix ขอแค่เป็นในร่างกายผู้ชายนะคะจะเป็นผมยาวผมสั้นไม่ได้ว่านะคะ ร้องได้เต้นได้อยากมีโอกาสได้ขึ้นเวทีจริงได้ลอง run schedule เหมือน schedule หมายถึง run อยากลองใช้ชีวิตศิลปินดูอะทุกคนสามารถที่จะ audition มาได้เลยเพราะว่ามีการเดินสายไปพวกเมลอนป๊อปไปพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะมีการเดินสาย จริงๆจังๆอยู่แล้วมี connection อยู่แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีการขึ้นเวทีที่สยามแน่นอนนะคะแล้วก็มีงานจ้างมีมาตลอดเพราะฉะนั้นแค่ทุกคนอาจจะไม่รู้จักวงนี้แต่วงนี้ มีความสามารถก็เลยอยากให้ member ที่จะมาออดิชั่นในต่อไปเนี้ยขอให้ทุกๆคนเข้ามาแสดงความสามารถของตัวเองนี่คือโอกาสแต่เรื่องรายได้เราไม่สามารถการันตีคุณได้แต่สิ่งที่เราให้คุณได้คือประสบการณ์ในการที่คุณจะได้ลองเดินสาย ในครั้งนี้5เดือนนี้สู้ๆไปด้วยกันถ้าหากว่า Idol Exchange ขึ้นไปมันเล็กไป Idol Exchange อะ นี่ไปยันงานเขาใหญ่โคลุงโคราชทำมาหมดแหละ แล้ว DJB เป็นคนทำเพลงให้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้ฮาน่าเป็นคนทำอันนั้นคือคนเก่าทำไงนี่คนถ้ารอบนี้ฮาน่าทำฮาน่าจะเต็มที่กว่านี้ค่ะ จะใช้ โปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้ถ่ายทำ MV ช่าง แล้วก็ storyboard แล้วก็สไตลิสต์ที่มี คุณภาพแล้วก็ทำให้มันออกมาดีกว่านี้เพราะว่ามันทำได้มากกว่านี้ในมุมของฮาน่าฮาน่าก็เลยตัดสินใจที่จะบอกว่าจะไปต่อทำลองแบกดู ขอบคุณนานะคะ แต่คือสิ่งที่ฮาน่ามั่นใจอย่างหนึ่งคือ มันได้ดีกว่านี้ค่ะ มันได้ดีกว่านี้แน่นอนทั้ง production ต่างๆแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ณตอนนั้นฮาน่าไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะพูดได้แค่ดูได้แค่รู้จัก แต่ว่าตอนนี้หนูมีสิทธิ์เขามอบอำนาจให้หนูแล้วหนูก็คือจะเอาไปทำยังไงก็อยู่ที่หนูตัดสินใจซึ่งมันก็คืออนาคตของอีก3คนที่ยังเหลืออยู่ก็ใช้ใจด้วยแล้วก็อยากให้ทำได้ดีจริงๆแล้วก็อีกอย่างคือความฝันของฮาน่าที่อยากเปิดค่าย ศิลปินอยู่แล้ว ไม่คิดว่าเราจะได้เปิดที่ไทยแต่ว่า22ได้เริ่มแล้วค่ะ ก็ขอให้โอกาสในครั้งนี้ทุกคนช่วยกันอัดแล้วก็ส่งต่อไปให้ หลายๆคนที่อยู่บนนี้รับออดิชั่นอยู่จริงๆนะคะแล้วหลังจากนี้จะพา member 3คนมาแนะนำ แล้วก็จะให้ทุกคนติดตาม ตอนก่อน rebrand ให้ลองไปดูผลงานก่อน rebrand แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกละกันว่าวงไหน นะ ก็ ขอให้เด็กๆพี่ๆที่ยังมีโอกาส5เดือน สู้ๆแล้วขอให้ คนอื่นที่ยังรอโอกาสอยากลองเป็นศิลปินเราได้มาเจอกันสมพงษ์กันแล้วก็ร่วมไปด้วยกันในเวลาสั้นๆ5เดือนนี้ก็ว่ากันนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยตอนนี้คือหนูกำลังรอรับ ช่วงเวลาถ่ายโอน อยู่หนูเลยพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าตอนนี้หนูต้องการคนเพื่อจะถ่ายโปรไฟล์เลย อืม แต่ว่าตอนเดี๋ยวเขาจะประกาศเร็วๆนี้แหละว่าใครอยู่ในสัญญาบ้างใครออกไปแล้วบ้างใคร เป็นใคร แล้วจะยกเลิกยังไงคือเขาต้องประกาศใน Official ตรงนั้นก่อนแล้วพอเขาประกาศ Official เสร็จหนูรับช่วงต่อเลย rebrand ขึ้นมาเป็น Hana Entertainment เลยค่ะ ทำได้ค่ะได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สู้ๆทุกคนฮาน่าก็สู้ๆวันนี้ฮาน่าไปแล้วนะ bye bye ฝันดี Good night ฮาน่าเป็นคนทุกพูด คนทุกประเทศใช่ ไปทุกก็มาดีค่ะคำตัวโยกค่ะ มันไม่ใช่ขำเพราะหนูมันขำเพราะทุกคนจริงๆคือเขาเรียกว่า synergy เนาะแบบเคมีมันดีอะใช่ ต่างชาติรับหมดอะขอแค่มีศักยภาพในการร้องและการเต้นเพราะว่าเรื่องนี้จะด่วนมากเพราะว่า มันรีบ เพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่พร้อมประมาณนึงเลยอะ อืม แล้วคือเข้ามาปั๊บคือได้เริ่มถ่ายโปรไฟล์แบบเข้าสตูถ่ายโปรไฟล์ขึ้นเวทีแบบมีให้ทำเลยทันทีไง มันเลยรีบ ยังไงก็ อะไร หวังว่าจะโชคดี คืนนี้มาไหมคะมาแน่นอนครับพี่แจ๊คขอบคุณค่ะ안녕 안녕하세요 こんにちは 와요ตุ๊กตาหมีน่ารักจังโหยหลุมหัวแม่งเลยขอบคุณค่ะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะคาวาอิอ่า감사합니다 쌩얼이라서 <laughs> 부끄럽네요 사랑해요นะคะรักนะคะรักเหมือนกันนะทุกคน Yeah Hana Entertainment ที่ญี่ปุ่นอากาศหนาวอยู่ประเทศไทย ฮ้อนค่ะ โอเห็นเหรอนี่ แม็กกี้ค่ะ บาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและเอ็นดูนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่ยอมแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนอีกต่อไปอยู่ทำไม พอใจยัง ไปแล้วนะ กูจะบ้า บ๊ายบาย